ออกแบบใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นกค่ะ ผ้าทอมือสุโขทัยนะคะ วันนี้เป็นงานออกแบบใหม่นะคะ คือมีแบบนี้อยู่สามผืนในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานซิ่นเข็นนะคะ สีดำขาวนะคะ สีดำขาวแต่ออกมาแล้วเหมือนสีเทาเห็นไหมคะ มีลายในตัว สามารถใส่ทั่วไปได้ใส่ในงานอวมงคลได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เชิงต่อด้วยเชิง ยกดอกสีขาวนะคะ ลายละเอียดมาก ซึ่งลายนี้นี่ถือได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ อันนี้เป็นลายบัวไหลหมู่ค่ะ บัวไหลหมู่นะคะ เห็นไหมคะว่า งานละเอียดละเอียดคือนี่ คือยกดอกตลอดเกือบทั้งเชิงจกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้ไปคุ้มแล้วก็ลายบัวไหลหมู่นี่ค่ะ สามแถว แล้วก็เชิงเห็นด้านล่างไหมคะ ยกดอกแบบว่าละเอียดมากใช้เวลาแบบว่านานนะคะ เชิงตัวนี้ มีเพียงสามผืนเท่านั้นที่ได้มาตอนนี้นะคะ ใครสนใจทักนกเข้ามาได้ อันนี้เป็นงานทอมือ สามารถสวมใส่ได้เลยค่ะ สีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ เย็บติดกันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือสามารถปูผ้ากาวสั่งปูผ้ากาวแล้วก็เอาไปตัดได้ค่ะ นกให้ดู หัวสีดำใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นกบอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบก็ทักนกเข้ามาได้นะคะ ในอ่าแอดเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นกเข้ามาเลยค่ะ สามารถสอบถามผ้าทางไลน์ได้ แล้วก็ฝากติดตามเพจผ้าเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจ YouTube ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกหาผ้างามๆแปลกๆใหม่ๆ สีสวยๆ ของศรีสัชนาลัยมีทั้งผ้าทำมือ ผ้าอ่าทอมือนะคะ หรือจะมาเที่ยวบ้านเราก็ยินดีค่ะ แล้วก็แวะมาศรีสัชนาลัยมาดูผ้าที่นี่ได้ค่ะ วันนี้ฝากชมผืนนี้นะคะ สวยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ